เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา พรรคสานใจราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัด Open House สานใจราชภัฏ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศิริชัย นามบุรี รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ณ พิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรม ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้การประชาสัมพันธ์ขององค์กรพรรคสานใจราชภัฏ และการแสดงความสามารถของนักศึกษาทั้งสี่คณะ อันเป็นการยกระดับคุณภาพของนักศึกษา โดยการส่งเสริมให้นักศึกษามีความกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์แก่ตนเอง สังคม และสู่ความเป็นเลิศให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ได้จัดกิจกรรม Open House ขึ้นมานะครับในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาทั้ง สี่ คณะนะครับมาพบปะและก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับโดยที่จะจัดเป็นรูปแบบการธีมงานของกาแฟนะครับมามากินกาแฟกันนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเพื่อมาผ่อนคลายกัน จะมีพวกบูธต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธกาแฟ ซึ่งเราอ่ะจะเชิญชวนทางร้านจากข้างนอกมาขายในมหาลัย แล้วก็เราจะเชิญนักศึกษากันเองนะครับมาขายในมหาลัยเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะมีพวกบูธเพ้นหน้าบูธ ลูกปัดต่างๆ แล้วก็ซุ้มถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็จะมีภาคเวทีนะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงต่างๆนะครับ
ภายในงานมีการแสดงพิธีเปิด ชุดการแสดง ปัญจศิลัตของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา การขับร้องอนาชีตโดยวงวคาลิส กิจกรรมเสวนาวันราชภัฏในหัวข้อการใช้ชีวิตในรั้วราชภัฏสู่การทำงานที่ดี โดยได้รับเกียรติจากศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และยังมีกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ กิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาการแสดงโฟกซอง วงเทียนหนี และร้านค้า ร้านอาหาร เครื่องดื่ม และอีกมากมาย นิสริน ปาเนเจกะ นักศึกษาฝึกสหกิจศึกษา รายงาน